เราได้เอ่อ Prego มาครับเป็นคุณแม่นะครับคุณแม่เขาจะเอ่อคอยให้กำเนิดน้องๆนะครับ ไปเดี๋ยวเราจะเอาเอาพี่หอยไปดีไหมพี่หอยเราเอาไปได้กี่คนน่ะได้สาม เอ่อผมว่าอิชชี่เนี่ยพักก่อนเดี๋ยวเราเอาคุณแม่ไปแทนครับไป มาแล้วคอยให้กำเนิดน้องๆนะคุณแม่ อย่าลืมให้กำเนิดแล้วดูแลด้วยช่วยกัน <laughs> ผมคนเดียวน่าจะไม่ไหวนะครับ อ่าเปิดแล้วครับช่องหนึ่ง วิ <laughs> น่ารัก <laughs> ตาเหลือก ตาเหลือกตาเหลือกอ๋อเป็นญาติกับตาลือครับไข่มุกมา น้องมาเพิ่มอืม มามาอีกมาอีกมาอีก เออกินเข้าไปน้อง เอออิ่มกินให้อิ่ม พี่มีตังค์เยอะแต่ตอนนี้ก็เออยังยังยังไม่ค่อยเยอะอะแต่เดี๋ยวก็เยอะรอก่อน เฮ้ยเราถ้าเอเลี่ยนมาเราก็สู้อยู่คนเดียวเลยดิอิชี่ไม่อยู่ไม่เป็นไรครับเราไหวครับ เราผ่านศึกมาเยอะ อุ้ยช่องเปิดแล้ว ผมว่าผมจะอัพอัพยาว่ะผมว่าผมผมว่าผมจะอัพอัพยา มา เอเลี่ยนมา ตก น้องน้องหลบน้องตีกาหลบเร็วตีกาหลบ เออมาอุ้ยอย่าอย่าอย่าไปอย่าไปอย่าอย่า เป็นไงล่ะ อุ้ย น้องไม่ได้ตายเพราะฝีมือเอเลี่ยนหรอกตายเพราะฝีมือเราเนี่ยโอ้โห เราเนี่ยน่ากลัวสุดแล้วครับไม่ใช่เอเลี่ยนหรอกขอโทษไม่ว่าจะรอบไหนไหนน้องก็ตายตลอด เฮ้ย เศร้าใจมาตังเริ่มเยอะครับ เริ่มรวยเริ่มรวย โตไวๆมียาให้กินแล้ว กินปุ๊บโตปั๊บ กินปั๊บปั๊บโตปุ๊บปุ๊บ อุ้ยใครตด เอาคุณแม่ <laughs> คุณแม่เบาๆหน่อย <laughs> เดี๋ยวเราเอ่อเก็บตังค์ซื้อปริญญานะครับ อุ้ย มีแต่เอ่อตัวใหญ่ๆ โตกันหมดแล้ว ตังค์ยังไม่ถึงพันเลย จะซื้อพี่โหดสักหน่อย อัพยาก่อนครับอัพเอ่อ เพิ่มเป็นห้าเม็ด ห้าเม็ดเออรอครับ รอครับเอเลี่ยนกำลังมาครับคุณแม่หลบดีๆนะคุณแม่ อ่ะอย่า อย่ามาทำน้องโอ้โหตายไปหนึ่งไม่ <laughs> โอ้โห เรียบร้อย น้องอะเรียบร้อยเลย โถ่เอ้ยพี่โหดจะได้แล้วมาพี่โหดมาสวย น้องน้องน้องอย่าหน้าเขียวใจเย็นครับให้กินทุกคนอัพยาครับ เออได้อยู่ครับยังได้อยู่ถือว่าสมดุลอยู่ครับตอนนี้อุ้ยหน้าเขียวไม่สมดุลแล้วมาน้องงำตาย เกิดมาแล้วตายเลย เฮ้ย จะได้พี่โหดอีกตัวหนึ่งแล้ว มาเพิ่ม คุณแม่ครับ <laughs> คุณแม่อย่าเพิ่งปล่อยน้องมาพี่โหดเขาจ้องอยู่ ไม่ ตายงำ เรียบร้อยเลยเศร้าเลยคุณแม่เศร้าเลยครับ ตังค์เริ่มเยอะครับ ปลาเยอะยิ่งตังค์เยอะเฮ้ยดีจริงๆเดี๋ยวผมผมว่าผมจะเลี้ยงปลาทองแล้วเลี้ยงรวยๆแบบนี้ <laughs> อุ้ยสองพันแล้วว่ะ สองพันแล้วว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวผมอัพอันนี้ให้เต็มเลยครับ เออ น้องจะได้อิ่มๆทุกคน เอเลี่ยนมาแล้วเอเลี่ยนมาแล้วตรงไหนตรงไหนเอามุมมุมแน่นอนโอ้สองโอ้โห double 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 เอเลี่ยนอย่าใจเย็นน้องน้องหลบน้องหลบน้องโอ้ อย่าอย่ามาอย่ามาทำร้ายอย่ามาทำร้ายไม่ดีไม่ดี ให้รู้ซะบ้างใครเป็นใครนะ ผมว่าผ่านศึกมาเยอะผมเรียนวิชามาจากอิชชี่ อุ้ยหน้าเขียวใจเย็น งำ เริ่มรวยครับตอนนี้เดี๋ยวขอซื้อน้องมาแบบเยอะๆหนึ่งสอง อ๋อ <laughs> นี่แหละช่องทางรวยต่อไปครับอัพปืนอัพแบบเยอะๆอัพอัพอีกอัพอีกครับ คุณแม่นี่เขา จำเป็นไหมผมว่าเขาจำเป็นไหม <laughs> ผมว่าอินชี่ดีกว่านะครับดีกว่าไหมผมว่าดีกว่านะมีประโยชน์กว่า คือน้องเราเราซื้อมาได้เรื่อยๆอยู่แล้วครับ คุณแม่เขาไม่ได้ให้น้องเอ่อไม่ได้ให้กำเนิดน้องมาไวขนาดนั้นนะครับผมว่าเดี๋ยวเอาคุณแม่ออกตอนนี้ก็เอ่อ มัวมัวแต่พูด มัวแต่พูดเนี่ย น้องตายหมดแล้วอัพปืนครับ ผมต้องการยิงเอเลี่ยนแบบตุ้มโบบะโบบะตุ้มตุ้ม มา double double เอเลี่ยนเฮ้ยมาเดียวมาเดียว ยังไงล่ะมาคนเดียวไม่รอดหรอกนะอย่าลืมไปเอาเพื่อนมาด้วยเข้าใจไหม เอาปืนไปครับเดี๋ยวผมขอเอาน้องมาอีกผมต้องการน้องอีกว่ะ มา แล้วก็ รอไปครับ ผมไม่ได้อัพไข่เลยโอ้โหห้าพันให้ตายเถอะ ห้าพันเลยหรือนี่ผมอยากเห็นเวลาน้องมีเต็มตู้เลยครับแบบเต็มตู้อ่ะถ้ามีเต็มตู้นี่มันจะเป็นยังไงอ่ะอยากลองไหม ผมว่าไม่ได้ว่ะเพราะว่าเอ่อซ้อนตัวกันได้นะครับเฮ้ยอดเห็นเลย เฮ้ยใครตด แม่ มีแต่น้องตัวใหญ่ๆว้าว อัพปืนดีไหมหรือว่าพอแค่นี้ ผมว่าเอาให้สุดว่ะต่อไปรอครับ รอเอเลี่ยนเดี๋ยวขอกดไข่สักทีนึง ปั๊บมา ผมว่าน้องยังไม่พอว่ะต้องมาเพิ่มว่ะ หมายถึงตังค์เนี่ยต้องมาเพิ่มว่ะ <laughs> ตังค์หมด <laughs> มาแล้วโอ้โหมาสองเฮ้ยแต่โชคดีปืนเราแรงครับ เนี่ยล่ะ ไม่เสียไม่เสียทีที่อัพปืน พี่หอยยังอยู่ดีไหมพี่หอย เก็บตังค์ดีๆนะพี่ ผมเมื่อยมือหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ตะคริวกินมือหมดแล้วเนี่ยอย่าลืมเอ่อถ้าเห็นเหรียญทองกับเพชรนี่อย่าลืมนะครับเลือกเพชรนะครับพี่หอย เก็บเพชรให้ผมด้วยนะครับสวย เออเขาฟังผมว่าถือว่าดีถือว่าดี ซื้อมาครับน้องๆน้องมาแบบเยอะๆมามาเพิ่ม โอ้โห โคตรเยอะโคตรเยอะเลย กินกินให้อร่อยนะครับกินให้อร่อยนะครับโอ้โหน้องตายไม่ไม่ มันเยอะเกินมันเยอะเกินมันเยอะเกินครับอะไรที่เยอะเกินก็ไม่ดีนะครับ โอ้โหตายเบิร์ด ตายเบิร์ด ไม่นะสงสารเลยผมว่าผมต้องเก็บตังค์เอ่อซื้อไข่แล้วครับต้องรีบๆจบนะครับ ก่อนที่น้องจะ เสียชีวิตไปมากกว่านี้ ระหว่างนี้ก็ดูแลไปครับดูแลน้องโอ้โหตายไปอีกแล้วโอ้ตายรัวๆครับไม่นะ โคตรเศร้าเอเลี่ยนมาเอเลี่ยนหมาหมาดิหมาดิหมาดิ เป็นไงล่ะ บอกแล้วว่าอย่ามาคนเดียว มันไม่ได้มาคนเดียวอะเต็มตัวครับเต็มตัวครับเต็มตัวอัพไข่ครับ โอ้โหผมเก็บตังค์เก็บตังค์จนตาลายอะ ตังค์ซื้อตังค์ตังค์ซื้อตังค์เรียบร้อยอัพไข่ครับเหลือครั้งเดียว อุ้ยน้องน้องหน้าเขียวน้องหน้าเขียวหมดแล้ว น้อง อย่าแยกกัน อุ้ยพี่โหดหน้าเขียว เก็บตังค์ครับโอ้โห เก็บแบบรัวโอ้โหโอ้โหอย่างเยอะอย่างเยอะ มากันอย่างเยอะครับ โอ้โหแป๊บเดียว สองพัน สามพัน นี่แหละครับช่องทางรวยครับใครสนใจก็เอ่อไปซื้อปลาทองมาเลี้ยงนะครับเผื่อเขาให้ตังค์เรา <laughs> จะตายแล้วจะตายหมดแล้ว ห้าพันเฮ้ย อืมอัพเลยดีหรือเปล่านะ อัพเลยก็ได้ครับ ได้อะไรอ่ะ หุย